อยากเล่นเกมนี้ล่ะสิ จัดให้มาดูกันว่าเธอจะเคลียร์เกมนี้ได้ไหมนะ ชื่อโคตรยาวเลย ทุกคนเคยแบบว่าไถโทรศัพท์มือถือไหม แล้วมันมีโฆษณาพวกเกมขึ้นมาอย่างเงี้ย น่าจะเล่นได้เพลินๆ แต่พอเอามาเล่นปุ๊บตัวเกมจริงๆที่มาเล่นนะไม่เหมือนกันวะ เอ้ย นี่ฉันโดนหลอกอีกแล้วเหรอ ทีเนี้ยผู้พัฒนาเขาก็เลยแบบไปเอาไอ้เกมที่มันโฆษณาแต่เล่นไม่ได้จริงเนี่ยมาทำให้เล่นได้จริงๆซะเลยนะ มาลองมินิเกมกันก่อนเลย มีทั้งหมด ห้า เกมด้วยกัน เกมดึงหมุดล่าสมบัติ เกมบวกเลขฆ่ามอน เกมปล่อยรถจากที่จอด เกมเก็บตังค์สร้างบ้านแต่งเมีย เกมผสมยาตามสีสัน เดินบนกองเงินกองทอง ช่างเป็นเกมที่เหมาะกับเดียน โอเคแล้วไง อ๋อ พอเราคลิกเมาส์แล้วเราจะเดินบนกองเงินกองทอง เพื่อหลบ อุ้ย เพื่อหลบพวกยาพิษไปได้อย่างนี้นี่เอง อ่า เสร็จแล้วก็มาอยู่กับแฟนยังบ้านจนเหมือนเดิม โอ้โอเค โอเค เก็บ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ เจ๊งเลย มันเราต้องข้ามไปให้ได้ อุปสรรคมันอยู่ข้างหน้า แต่เราจะข้ามไปให้ได้ด้วยการเดินบนกองเงินกองทองของเรา
ผมตามมาจาก ติ๊กต็อก ที่พี่เล่นเกมอันดอนแล้วเปิดแชร์ไดโลกผมนี้โคตรชอบเลยเลยมากดติดตามเลยชอบชอบชอบ
โอ้ ขอบคุณนะคะ ยี่สิบบาทคุณปีโป้ ได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่เล่นอันดอร์แล้วพี่จะไปกดแชทโลกมาให้ดูอีก นี่ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ดีใจที่ชอบนะ ไปสมชาย ต่อ นายต้องทำเพื่อเมียเว้ย ทำงานทุกวันนี้ก็เพื่อเมีย ไม่ใช่เพื่อตัวเอง ได้เงินมาเท่าไหร่ก็ให้เมียเก็บ นั่นแหละสมชาย นายตั้งใจต่อไป นายต้องทำได้ เพื่อเมีย เฮ้ย ข้างหน้ามีวัคซีนกันโควิดอยู่ ไปเลย นั่นแหละ เรียบร้อย ดูซิว่าเมียสองเหมือนเดิมอ่าฮะเมียสองนะคะ เออนี่เมียจ๋า พี่เอาตังค์มาให้แล้ว ปกติใช่ไหม <laughs> ทำงานให้เมียเก็บ เอ้ย ปล้นดีรออะไร สมชายนายเลิกเป็นคนดี เออ นั่นแหละ สมชายบอก ฉันเป็นคนดีมันเบื่อแล้ว ฉันจะชั่วบ้าง ฉันจะเป็นคนชั่ว ไปปล้นเลยแล้วกัน ปล้น ปล้นละเจ๊งเลยนะ ตำรวจจับ บ้าเอ้ย สมชาย นายไหวไหมเนี่ย ปล้นอีกทีนึง สมชาย <laughs> ตำรวจจับสองรอบเลยอะสมชายนายนายไม่ไหวเลยเนี่ย โอ้โห bad boy <laughs> สมชายเป็น bad boy อะครับ โอ้แต่ก็ยังเมียสองอะนะ ทรงอย่าง bad อะครับ แต่ว่าไม่ sad ยังบ่อยอะเพราะว่าเมียสอง นะผู้หญิงเขาชอบคนเลวนะคะโปรดรู้ไว้ ด่านสุดท้ายแล้วนะสมชายชีวิตของนายจะเป็นอย่างไร สมชาย รอดได้ไงวะ โอ้โห เข้าคาสิโนละเจ๊งมาเลยนะคะ สมชายบอกฉันไม่ได้มากับดวง ฉันมากับความเร็ว มีปล้นตรงไหน ฉันอยากไปปล้น โอ้ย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  ไม่น่าบอกว่าจะไปปล้นเลย โดนสวรรค์ลงทัณฑ์เลยนะ <laughs> เข็มทิ่มหัวเลย คุณได้ใช้ดวงหมดแล้ว ถ้าปีโป้พูดอย่างนี้ เดี๋ยวลองเลยดีกว่า ว่าดวงมันหมดจริงๆเหรอ คาสิโนป่ะ หมดจริงว่ะ บาย ปีโป้ทำไมนายไม่เตือนเรา ว่าอย่าไปเล่นการพนันมันไม่ดี เออเราควรจะตั้งใจทำมาหากิน ตายแล้ว รอบนี้สมชายจะเป็นคนดีฮะ ไปฮะ เราจะเก็บตังค์ เพื่อไปเปย์เมีย ไม่ เราจะไม่เข้าคาสิโน เราจะตั้งใจเรียนรู้ เออ เราจะตั้งใจทำงานด้วย เออ นั่นแหละ สมชาย นายทำได้ วัคซีนกันโควิด นั่นแหละ สมชาย วัคซีน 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 เออ เราต้องทำงานสมชาย นั่นแหละ เออ อู้ โคตรรวย โคตรรวย gorgeous เลยนะ หู รวยจะจัดอะครับ รอบนี้เมียกี่คน สมชายบอกฉันมาแล้วจ้า ฉันตั้ง โอ้ นี่มันฮาเลมอะค่ะฮาเลมของสมชายอะค่ะ โอ้โห ไม่ใช่แค่สามแล้วเป็นสิบ เอาอันนี้ก็เอาเพชรเลยสิคะ รออะไรอะ แค่นี้ โอ้โห จบแล้ว สามดาวแน่นอน สอง สาม เร็วขนาดนี้ วันนี้ชาวแชทคงไม่ต้องบอก
Nope.
ไม่แน่ ไม่แน่ ถ้าติดดันไหนบอกด้วย อันนี้ เอ้ย เอ้ย อันนี้มีหมาว่ะ มีหมาว่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้หิน หินทับหมา เออ เสร็จแล้วเราก็ เราก็ออกมา แล้วเราก็เอาเพชร ฉลาดจังอะแค่ เออ ให้หินทับหมาไป แต่ยังสองดาวอยู่นะนี่ ฉันยังเร็วไม่พออีกเหรอ อุ้ยมันมีหมาหลายตัวค่ะ เอาอันนี้ออกไหม ให้หิน เออ หินไหลทับ หินทับหมา แล้วก็อันนี้เอาดึงอันนี้สิ อ่ะ สวย ดึงลง ดึงลง นี่ เพลิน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  <laughs> ในที่สุดเกมที่เราเล่นไม่ได้เราก็เล่นได้จริงๆนะ อ๋อ มันเพลินอย่างนี้นี่เอง งั้นเราต้องให้หมากับพ่อมดมันตีกันเอง เออ นั่นแน่ แล้วเราจะให้สองคนนั้นมันตีกันทำไมวะ ในเมื่อเราเก็บเพชรได้เลย <laughs> โอ้ นี่เรายัง ฉลาดไม่พออย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ย หรือว่าเราต้องให้หมามันไปกัดกันเองก่อนไหม ไม่วะ เดี๋ยวนะ อ่ะ ลองให้หมามันไปกัดกันเองนี่ เอามันไม่กัดกันเอง หินนะ อ่ะ หินหนึ่ง
No, God!
แล้วไงอ่ะ
No, God, please, no!
โอ้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน ขอคิดก่อน อันนี้ แล้วจะเอาอันนี้ออกทำไมวะ ทำยังไงจะให้สองคนนี้มันสู้กันทันทีทันใด เรา เอาตรงกลางออกก่อนไหม หรือว่าเราเราทำเออ เออ ได้แล้วครับ นี่ ทำแบบมั่วๆงงๆแต่ผ่านละ เรียบร้อย เดินมาเลย <laughs> ในสุดเราก็ผ่าน ดาวเดียวไป ช้าจัด สมองระดับเดียนนะแค่ อ่า เราต้องให้หมามันลงมาตีกันก่อนกับอีกตัวข้างล่าง เออ เตะพาหมากหมาไป นี่ด้วย ไปตีกันตีกัน ตีกัน นั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ นี่ เพชรได้แค่ ป่ะ มันเริ่มยากขึ้นแล้วนะ อุ๊ย อะไรอะ เอเลี่ยนเหรอ เอเลี่ยนโดนหินทับไป อ่า แค่นี้ ผ่านแล้ว จอกจอกไม่สนุกว่ะ ชอบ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  มาต่อ อันนี้ เราก็ต้องเอาหินลงมาทับมันปะ เอาหินลงมา อ้าว ชิบเป่งละ อย่างนี้เราก็ตายดีรออะไรอะอ้าอย่าค่ะ อ๋อ คือตัวเรา แมปอันเนี้ยเราจะไม่ขยับใช่ไหม แล้วเราก็ให้หินมันลงมาทับ เข้าใจละ แล้วก็รอ เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ๋อ ถ้าเราเอาอันนี้ลงได้ไหม อันนี้ก็จะไหลไปหาตัวตรงกลาง อ่าฮะ แล้วถ้าเราเอานี้ลง อันนี้ก็จะมาโดนตัวนี้พอดี อ่ะ แล้วทีนี้เราก็จะเลื่อนให้อันนี้มาแล้วให้มันเดิน เดิน เอาแม่ จังหวะไม่พอดีนะ แต่ฉลาดละ ฉลาดไม่พอ อันนี้ อันนี้ เออ แล้วก็ อันนี้
No, God!
เอ้า ดึงผิดอัน เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ทำตลกให้คนดูไปงั้นแหละ เออ เมื่อ เมื่อกี้ เมื่อกี้แกล้งตลกไปงั้นแหละจริงๆ เชื่อใจพี่ เชื่อใจพี่
Nope.
เออ แล้วก็เอาสีนี้มาใส่สีนี้ นี่จอก น้ำเงินแดง เอาอันนี้มาเทใส่ตรงนี้ก่อน อุ้ยได้เวลาโชว์ความฉลาดจัดๆ นี่นี่ แล้วก็อันนี้มาใส่อันนี้ เขียว แล้วก็บลู คิดถึงก็มาดูพี่ไลฟ์สิจ๊ะ หรือว่าทำงาน เย้ So easy. อ่า red green red and blue green no ทำไมอ่ะ เอาเขียวลงก่อนไม่ได้หรอ มันบอกให้เอาแดงไปลงตรงนั้นก่อน ไม่ใช่นะ มันไม่ได้บอก ฉันคิดไปเองว่ามันบอก ได้ไหม หรือว่าต้องเอาน้ำเงินลงก่อนวะ เวกำหมัดแล้วนะ เวบอก พี่จอยทำอะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้ อ่า นี่ได้แล้ว ฉันยิ่งทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านอยู่ ฉันเหมือนบอทเล่นนะ บอทที่แบบว่าชอบกดให้มันผิดๆแล้วให้คนหงุดหงิดเล่นๆ อะไรอะ ให้ทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย ไอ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 เกมนี้คุ้นมาก เกมนี้คุ้นมาก เหมือนเคยเห็นในโฆษณาเยอะมาก แล้วเรา เราต้องว้าไปตีมันเหรอ เอ้า what อ๋อ คือพลังเราไม่พอปะ เรามีพลังแค่สิบ เราควรจะไปตีไอตัวเลเวลน้อยกว่า เออ เวล up เสร็จแล้วเราก็ไปตีกับไอตัวนี้ต่อ อืม เข้าใจละ เวลสิบ มันเหมือนเป็นเกมบวกเลขปะเนี่ย แบบบวกเลขแล้วก็ไปตีกับไอตัวนี้ สวัสดีท่านผู้เล่น Valorant ทุกท่านนะ อยากให้สปอนเข้าบ้างอะ โหสสปอนเข้านี่จะตั้งใจขายของเลยค่ะ นี่แน่ จะเล่นถึงด่านอะไรดี เอาดาบก่อน สามทุ่มจะครึ่งแล้วนะ ฉันจะไปกินไอติม เกมบวกเลขอะแคป จากจาก
A few minutes later.
ตีมันแค่ สมชาย อุ๊ย ไม่ได้อ่ะ เราเวล เราเวลยี่สิบเก้าเองอะเราจะไปตีกับอีสามห้านี่ไงวะ เราก็ตายดีรออะไร เออ เมื่อกี้พี่บวกเลขผิดเหรอวะ เมื่อกี้ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
อ๋อ จริงด้วย เมื่อกี้บวกเลขผิด ดันขึ้นไปเอาดาบก่อนนะ ต้องตีมอนก่อนเพื่อให้มันคูณสองนะ เสร็จแล้วเราก็จะตีตัวนี้ได้ อุ้ย นี่มันเกมสำหรับคนฉลาดนะคะเนี่ย ทุกคน
A few minutes later.
คือยังไงเหรอ แค่ปล่อยรถเหรอ ก็แค่นี้ไม่เห็นมีอะไรเลย ปล่อยรถ เอ้า เฉยเลย ผ่านเฉยเลย โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้ มันนี้ โอเค ให้มันชนกันไปแล้วเรา <laughs> อ่า เรียบร้อย อ๋อ โอเค ไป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  go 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 นี่ จอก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  แล้วเราก็กลับมาที่แท็กซี่กับรถบรรทุกกันต่อนะคะทุกคน อุ้ยมันมีเสาว่ะรอบนี้ ไม่เราไม่หวั่น ลงไปลงไปลงไป เอ่อ อันนี้ให้มันชนกันไปก่อนนั่นแหละ ชนไป ชน ชน โอ้ย โอ้ย เอาเข้าไป ชนกันวายวอดหมดค่ะตอนนี้ <laughs> ประกันไม่ใช้นะคะเนี่ย โอ้โห ชนกันขนาดนี้ เอาไปดีเพื่อน รออะไรอะ รถบรรทุกมาลีลาค่ะ โอ้โห ไม่งั้นสามดาวไปแล้วเนี่ย จอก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  เอ้าทำไมเมื่อกี้ฉันไม่เลื่อนขึ้นวะ โอ๊ย เจริญ เฮ้ย มีมนุษย์ เราควรชนไหม แล้วจะมา มา มาเดินตรงนี้ทำไม จะ จะมาเดินตรงนี้ทำไมไม่ทราบ <laughs> ไม่เน้นผ่าน เน้นฆาตกรรม เออ จะมาเดินตรงนี้ทำไมอะคะ เธอเตง บ้าที่สวด โอ้โห นี่ฉันต้องมานั่งรอเธอใหม่เลยอะเนี่ย เดินเร็วๆหน่อยแล้ว มาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย ใครเขามาเดินเล่นกันตรงลานจอดรถวะ เจอคนอีกแยะ ฉันเกลียดแกจริงๆเลยแล้วมาสองตัวด้วย มันน่าชนทิ้งๆขว้างๆจริงเลยวะ อ่า แล้วตรงนั้นมันจะรอดไปได้อย่างไร <laughs> เล่นมาตั้งนานไม่ชนแม่งเลย บ้าเอ้ย
A few minutes later.
รอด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  โอเค ผ่านละ เรียบร้อย โอ้โห แล้วทำถามถามคำเดียวเลย ทำไมมันจอดรถกันอย่างเงี้ย จอดกันได้แบบ อือหือ ควรจะไปเรียนขับรถกันใหม่อะค่ะ จริงๆนะ โอ้ย
One minute, thirty-seven seconds later.
ทำเป็นเล่น นี่เนี่ยนี่เนี่ย เอ้า ข้างล่าง อ๋อแป๊บนึง ได้ไหมได้ไหมได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียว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 ไส้เสียวไส้ ตรงนั้นเสียวไส้มาก อันนี้คือฉันต้องรอไอ้มนุษย์ตรงนั้นมันเดินไปเดินมาใช่ไหม ยา เสียว เสียวไส้ จะได้ไหมวะ ได้ไหม ได้ยายา โอ้ยบ้าเอ้ย เล่นใหม่หมดเลย เออเล่นไปตั้งเยอะแล้วอะ
A few minutes later.
อีกสองคัน สู้ๆนะตัวฉัน เราต้องใจเย็นนะใจเย็น ให้มันลงไปข้างล่างก่อน ไป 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 เสียว ไอ้คันเหลืองเนี่ยนี่จะทำยังไงดีวะเนี่ย มันจะรอดได้จริงๆเหรอวะ คือมันอยู่ไกลมากๆอะ ต้องรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองเออ รอดแหละ
A few minutes later.
ไปหาตำกันได้นะ พี่แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว อันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมหาสมองที่หายไปนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ ONOMIL แบเลสสไตล์ถอดสมองวันละนิดจิตแจ่มใส